สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้สาวอังคารกะได้พาพี่พาน้อง มาเก็บเห็ดตามเก่าตามเคยแล้วค่ะ เช่นเดิมเช่นเคยอีกค่ะ ค่ะกะ ตอนนี้สาวอังคารก็ได้เห็ดแล้วค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าสาวอังคารจะได้เห็ดหยังค่ะ ไปกันเลยจ้า สาวอังคารก็ได้มาพ้อแล้วค่ะ เห็ดค่ะนี่ค่ะ เป็นเห็ดไข่ค่ะ ตุ่มหนึ่งงามๆค่ะ สาวอังคารได้เห็ดไข่ นี่ค่ะ ตอนที่โตเอิ้นใหญ่นะบ่ ขาวดินจ้ะ เห็ดขาวดินสองดอกค่ะ งามๆจ้ะ ขาวดินจ้ะ เอาเห็ดขาวดินอีกแล้วจ้ะ โอ้ย นี่บ่แม่นค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ดอกน้อยค่ะ พ้อเห็ดกอแดงใหญ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องมาดูค่ะ อุ้ยค่ะ งาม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  พ้อทีละดอกจ้ะ ตะกะตา ได้จุ่มเห็ดกอแดงนะดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ปูติปิเลย พ้อเห็ดไข่กีหนึ่งค่ะ กำลังงามอยู่จ้า สาวอังคารนะพ้อเห็ดถ่านค่ะ สามดอกค่ะ สาวอังคารก็สิตัดเอาแต่ดอกเนาะ งามอยู่เด้อค่ะ อ่อนอยู่ได้อยู่ค่ะ ค่ะ ได้มาพ้อเห็ดแดงนาค่ะ นี่ค่ะ ดอกไงล่ะค่ะ เกือบเฒ่าค่ะ แต่ก็ได้อยู่ค่ะ หม่องนี้บ่เคยออกเด้อค่ะ จังได๋จังมาออกหม่องบ่เคยออกจ้ะ หม่องบ่เคยเก็บก็ออกเนาะ ปีนี้เป็นแปลกๆค่ะ เผิ้งชาดค่ะ นี่ค่ะ หนทางค่ะ นี่เห็ดเผิ้งชาดอยู่นี่ค่ะ กอหน่อไม้นี่ค่ะ อย่างงามเลยจ้ะ ได้อยู่ค่ะ แดงจ้า นี่ค่ะ อุ้ย เกือบเฒ่า ได้คือเก่าแล้วเนาะจ้ะ บ้านสาวอังคารก็มานี่อยู่เด้อค่ะ หากบ่เห็นค่ะ แซ่บคือกันเด้ค่ะ สาวอังคารก็กินแซ่บอยู่ค่ะ เห็ดข่าค่ะ ผู้มากินก็ว่าแซ่บเนาะ สาวอังคารย่างมาพ้อเห็ดเผิ้งชาดค่ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่งงามๆอยู่ค่ะ จุ่มปลุอยู่พี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ พี่อีกดอกหนึ่ง ตั้งพะวออยู่ค่ะ ขาเพิ่นหักบ่ยาวนะคะ ขาสั้นๆ แซ่บคือเก่าแล้วเนาะค่ะ อังคารได้มาพ้อเห็ดกอแดงค่ะ ได้แต่แถวทางย่างอีกแล้วจ้ะ กำลังงามเด้อค่ะ ดอกนี้ อุ้ย บ่มีหมู่บ่ฮื้อค่ะ ค่ะ ใส่กะต่า ใส่กะต่า สาวอังคารได้มาพ้อเห็ดกอค่ะ เห็ดกอใหญ่นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง บานแล้วค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ สาวอังคารย่างมาพ้ออยู่พี้ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่กำลังตูมอยู่ค่ะ ตูมงามอยู่ นี่ค่ะ ตูมเลยค่ะ สิแม่นปวกกินขาเพิ่นไหมคะนี่ ปวกกินค่ะ สาวอังคารได้เห็ดละโงกเหลืองค่ะ เกือบแม่นเฒ่าค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ได้สองดอกค่ะมื้อนี้ค่ะ มาพ้อเห็ดกอค่ะพ่อแม่พี่น้อง สองดอกค่ะ พู้นดอกหนึ่งหลีพู้นค่ะ นี่ค่ะ เก็บดอกนี้ก่อนค่ะ เฮ้ย โอ้ อันมันถืกอันงา ฮากไม้ ถืกฮากไม้ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง นี่ เฮ้ย ยังงามเลยจ้ะ เยี่ยค่ะ งามเลย นี่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ละดอก นี่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ แบ่งกันกินเด้อ บังเกือเอ้ย กินเด้อ โอ้ อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆค่ะ โอ้ เอาได้ปะเนาะ เอาได้จ้ะค่ะ เอาได้ดอกค่ะ ขาบ่ได้ เห็ดเผิ้งสาดจ้ะ งามอยู่จ้ะ ตุ่มๆเลย ได้เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารแล้วค่ะ นี่ค่ะ สาวอังคารก็สิได้เป็นเห็ด มีเห็ดละโงกนิดหน้อย เห็ดหาด เห็ดกอแดง เห็ดกอเหลืองค่ะ แล้วก็เห็ดไข่ค่ะ เห็ดถ่านค่ะ สัดส่วนหลายค่ะ เห็ดข่าค่ะ ค่ะ เห็ดเผิ้งนกยูงค่ะ ค่ะ มักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ